เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับไปดูปัญหาหมอกควันจากไฟป่าในประเทศอินโดนีเซียนะครับยังคงปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างอย่างต่อเนื่องครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยเริ่มพัดเอาหมอกควันไฟป่าจากเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่ในจังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะบริเวณทะเลสาบสงขลาเช้าวันนี้มีหมอกควันจางๆปกคลุมจนทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดต่ำลงไปเช่นเดียวกับบนท้องถนนครับทั้งนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปของทุกปีหลายจังหวัดในภาคใต้ตอนล่างจะประสบปัญหาหมอกควันไฟป่าจากเกาะสุมาตราเข้ามาปกคลุมซึ่งนางสาวพเยาเมืองงามรักษาการผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกจังหวัดสงขลากล่าวว่าจะมีการเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ โขงช้างป่านับสิบตัวนะครับบุกกัดกินสวนกล้วยไข่ของชาวบ้านที่จังหวัดจันทบุรีได้รับความเสียหายกว่าห้าไร่ครับ ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านตำบลคลองภูนะครับอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับเข้าตรวจสอบสวนกล้วยไข่ของนายจรินแซ่เจงนะครับที่ถูกโขงช้างประมาณสิบตัวจากเขาตะลิ่วบุกลงมากัดกินและเหยียบย่ำได้รับความเสียหายกว่าห้าไร่มูลค่าประมาณ หนึ่งแสน บาท สำหรับช้างโขงดังกล่าวปกติหากินอยู่บริเวณเชิงเขาตะลิ่วมานานแล้วหลังจากถูกขับไล่ก็ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองภูสองเดือนทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวทางป่าไม้คลองตะลิ่วและผู้นำท้องถิ่นจึงต้องจัดเจ้าหน้าที่ช่วยกันเฝ้าดูแลชาวบ้านเพื่อความปลอดภัยครับ ปิดท้ายที่สถานการณ์ต่างประเทศนะครับสถานการณ์ไฟป่าในรัฐวอชิงตันของสหรัฐเริ่มคลี่คลายลงแล้วเมื่อสภาพอากาศเริ่มเย็นลงและมีลมพัดแรงครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในรัฐวอชิงตันของสหรัฐเริ่มทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเมื่ออากาศได้คลายความร้อนอบอ้าวและมีกระแสลมเย็นพัดอ่อนๆทำให้มีความคืบหน้าในการควบคุมไฟป่าที่โหมไหม้มานานถึงหนึ่งสัปดาห์เผาผลาญพื้นที่ป่าครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยตารางกิโลเมตร โดยสำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสหรัฐคาดว่าสภาพอากาศจะเย็นสบายเช่นนี้ต่อไปจนถึงวันอังคารนะครับ สภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งส่งผลให้เกิดไฟป่าถึง ห้าสิบ แห่งทั่วรัฐวอชิงตันมีบ้านเรือนประชาชนถูกเผาผลาญแล้วอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหลังซึ่งคาดว่ายอดจะเพิ่มสูงกว่านี้ นอกจากนั้นยังต้องอพยพประชาชนนับหมื่นคนออกจากพื้นที่อันตรายโดยทางการต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงราว สองพัน คนและเครื่องดับเพลิงอีกกว่าร้อยเครื่องรวมทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินทิ้งน้ำและสารเคมีเพื่อดับไฟป่าที่ไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากรัฐใกล้เคียงได้เร่งรุดมาช่วยเหลือแล้วครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งภาคเที่ยง สิบสองนาฬิกาสวัสดีครับ